สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้โห
แม่งเลี้ยงกับพังมาดีวะ
เฮ้ย ปกติเหลือมันแลนเร็วกว่านี่แต่ย่านคืออย่างนี้นะ ไปแล้วเนี่ย
ความแล้วแล้ว ไหนอ่ะ
โอ้
โอ้แข็งเป๊กเลยอ่ะบักน่ะ อีแม่งหีแข็งเป๊กเลยบักน่ะผมนวดหลายๆล่ะ
ตั้งมวยเนาะ
เอามือเอาเหลียบ่คืนเอา เอา วันมันจมน้ำแล้วบ่เนี่ย เดินมาซอยกันนะ ไม่ ห่วยงั้นงูกันมาซะหน่อย โอ้ยกลัวรถติดตั้งลำได้กลัวที่ออกตัวได้ครับ โอ้ รถ เกียร์แลนบ่ออก หงึดหลาย โอ้เอาไปมาสงสารคนเล่นรถสงสารเรือดีแล้วเนี่ย มาแล้วเดี๋ยวมันขวบอยู่ล้อหน้าเขานี่ละ มาแล้วมาแล้วต้องมาปิ้นเลาะนี่ละผมว่า ปิ้นเลาะนี่ละล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> บ่ถือจะเบื่อซะด้วย <laughs> ความสุขครับ130 บาทพี่น้อง ม่วนๆครับ <laughs> บางวันบางวันนี้ตายแล้ว <laughs> จุ่มน้ำ โอ้เพิ่นพาไปตกน้ำเลยครับ <laughs> ฮัลโหล โอ้มันเฮ็ดคือจังโจรโซมาเลียน่ะแหม คือยังบ่แม่นมาเที่ยวเลยเว้ยสภาพแต่ละคนน่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ เมื่อกี้บาปสกูตเตอร์มันขาโคตร โอ้โหเนาะ เดี๋ยวงานนี้บ่ได้ซ่อมว่ะสกูตเตอร์เนี่ย เหลือเหรียญบ่ มันเลยบ่ตาย้านคือเก่าครับ โอ้ยไปไกลเท่ารอบเลยฮะ อู้ย ดูนะครับพี่น้องบรรยากาศกำลังดีนะครับ มากระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกันนะครับ งานวันที่1ของไอ้ เกรียงไกรอีสานศิลป์ครับสมทบทุน ช่วยน้ำท่วมสงขลาพี่น้อง อยู่ประทายครับไปให้กำลังใจกันหลายๆครับ บอสเกรียงไกรแล้วบอสจีเทคแล้ว ซอยน้ำท่วมครับ ทางนี้ครับที่ หลายบาทครับหลายบาท หลายบาทอยู่ เราได้พี่น้องไปให้กำลังใจกันหลายๆครับเงินทุกบาททุกสตางค์ครับบอสเราลงไอ้นั่นเบิดเลย ลง ซอยน้ำท่วมเบิดเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ